สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถรับเอาคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของแต่ละท่านได้เลยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงคำพยากรณ์ในช่วงที่ดาวสี่ดวงได้ทำการโคจรส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งมีดาวสามดวงนะคะที่โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีมิถุน นั่นก็คือดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งดาวคือดาวพระเกตค่ะ แม้ว่าดาวพระเกตจะถือว่าเป็นดาวที่ไม่มีตัวตนเป็นวิญญาณธาตุ แต่ก็ถือว่ามีฤทธิ์เยอะมาก สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราจากดีให้กลายเป็นร้าย และสามารถเปลี่ยนจากร้ายให้กลายมาเป็นดีได้ค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอิทธิพลของดาวทั้งสี่ดวง ที่ส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะยังถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวหลายดวงมีความเข้มแข็ง ดาวทยอยโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จึงถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณจะมีความพลิกผัน มีเรื่องราวของความมั่นคง มั่งคั่งเข้ามาอย่างแน่นอน และถือว่าดวงชะตาของคุณจะมีตัวช่วย ที่จะช่วยผ่อนจากหนักให้กลายเป็นเบาได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ทั้งสี่ดวง ซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ และดาวพระเกต ซึ่งการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะส่งอิทธิพลมายังชาวลัคนาราศีพฤษภโดยตรง ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ และดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาค่ะ และก็จะทยอยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีกันต่อมาเป็นลำดับนะคะ ดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิด การสื่อสาร การพูด การเจรจา ดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงิน ทอง ความรัก ความสุข กิเลสตัณหา ความอยากได้อยากมี ส่วนดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความมั่นใจ ยศถาบรรดาศักดิ์ ชื่อเสียง และความเป็นผู้นำค่ะ อีกดาวหนึ่งก็คือดาวพระเกต ซึ่งดาวพระเกตจะเกี่ยวโยงกับบุญวาสนา เกี่ยวโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อ เซนส์ ลางสังหรณ์ ดาวพระเกตจะโคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ที่ราศีมังกร มาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภคะในจังหวะที่ดวงดาวได้ทำการโคจรโยกย้ายลักษณะนี้ สมัยมองว่าตัวคุณจะได้รับอิทธิพลด้านบวกด้านดีจากดวงดาวไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ประกอบกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณที่ในขณะนี้โคจรมาอยู่ในราศีมิถุนนั่นก็คืออยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาร่วมกันกับดาวพระพุธและร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ก็จะส่งผลทำให้ตัวคุณนั้นมีพลังมีแรงกายแรงใจมีความกระตือรือร้นในการหาเงินหาทองมากยิ่งขึ้นค่ะ ในทางโหราศาสตร์นะคะการที่ดาวหลายดวงโคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาในครั้งนี้ก็เชื่อว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของเจ้าชะตามีความเข้มแข็งอย่างมากจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโชคมีเงินมีความสำเร็จเกิด connection ได้เดินทางได้พบปะผู้คนได้ติดต่อประสานงานและเป็นช่วงที่ตัวคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นด้วย ซึ่งการที่ดาวหลายดวงโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาครั้งนี้ก็จะมีความโดดเด่นในแง่มุมของการเงินการทองนะคะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีพฤษภคุณก็ต้องมองไว้สองด้านค่ะเพราะเมื่อดาวส่งอิทธิพลด้านบวกแล้วดาวก็อาจจะส่งอิทธิพลด้านลบให้กับคุณได้เช่นเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินผลประโยชน์รายรับรายได้มันก็อาจจะมีทั้งมุมที่ดีและมีมุมที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนะคะมีการเงินเข้ามาสู่กระเป๋าเข้ามาสู่บัญชีคุณมากขึ้นก็อาจจะมีเหตุจำเป็นหรือสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องเสียทรัพย์หรือต้องใช้จ่ายเงินออกไปไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะที่คนใกล้ชิดญาติสนิทมิตรสหายมาขอความช่วยเหลือจากคุณมาขอหยิบยืมเงินจากคุณลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งอาจจะสร้างความอึดอัดและลำบากใจให้กับตัวคุณอยู่ไม่น้อยค่ะ เพราะก็ต้องขอบอกกันตามตรงนะคะว่าคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นก็จะมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดีปะปนกันไปรวมไปถึงจะมีทั้งคนที่คุณพึ่งพาได้พึ่งพาไม่ได้คนที่คอยมาขอความช่วยเหลือคนที่มาสร้างความรำคาญหรือคนที่คอยสนับสนุนผลักดันตัวคุณมันก็มีเกิดขึ้นได้ทั้งสองด้านค่ะในช่วงนี้คุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องคนไว้ด้วยนะคะคนเหล่านี้คนรอบข้างอาจจะได้เข้ามาหาผลประโยชน์จากตัวคุณในช่วงที่คุณกำลังหาเงินได้หรือเรียกได้ว่าช่วงขาขึ้นของคุณอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีมารผจญเข้ามากีดขวางก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะหาเงินหาทองได้จากการพบปะการติดต่อการเดินทาง แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างง่ายๆนะคะ มันมักจะมีความเหนื่อยและความยุ่งยากเข้ามารบกวนประกอบกันด้วย ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภรับมือได้ คุณก็จะมีความก้าวหน้าดี แต่ถ้าบางคนเจอปัญหาติดขัดแล้วไปต่อไม่ได้ ก็อาจจะทำให้เกิดการชะงักได้เช่นเดียวกันค่ะอย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีพฤษภความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองที่เคยมีเกิดขึ้นช่วงที่ผ่านมา คุณจะสามารถจัดการมันได้อย่างลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นค่ะ ในระยะที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกถึงการหมุนเงินไม่ทัน หรือมีเงินไม่พอค่าใช้จ่าย หรือจะต้องเจอกับของเสียของพัง หรือจะต้องใช้จ่ายไปกับแง่มุมของสุขภาพในระยะนี้ชาวพฤษภจะได้รับข่าวดีทางด้านการเงิน คุณจะมีเงินเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายออกไปค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่ายได้นะคะ ก็ยังต้องควบคุมการเงินการทองของตัวเองให้ดี เพราะความไม่แน่นอนของดวงชะตาก็ยังมีเกณฑ์เกิดขึ้น เนื่องจากดาวใหญ่ได้โคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะนั่นก็คือดาวมฤตยูที่โคจรทับเนื้อทับตัวของคุณอยู่ในขณะนี้ ประกอบกันกับดาวพระพฤหัสที่โคจรทับเนื้อทับตัวร่วมกันกับดาวมฤตยู ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณมีความแปรปรวน มีความไม่แน่ไม่นอน และอีกไม่นาน ดาวพระเสาร์ก็จะทำการโคจรวิปริต ดาวพระพฤหัสเองนะคะ ก็จะมีการโคจรที่ไม่ปกติเช่นเดียวกัน ดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภจึงมีความจำเป็นที่จะต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเอง และต้องมีความรอบคอบในการใช้จ่ายเงินค่ะ หากชาวพฤษภท่านใดใช้เงินไปกับการทำงาน การลงทุน การต่อยอด ในลักษณะนี้สมัยก็มองว่าเป็นผลที่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนกลับมาชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องวางแผนให้ดีว่าสิ่งที่คุณลงทุนหรือต่อยอดนั้น เป็นสิ่งที่คุณถนัดหรือไม่ เป็นสิ่งที่คุณมีความรู้หรือไม่ ไม่ใช่ว่าไปลงทุนเพียงเพราะทำตามคำแนะนำของคนอื่น ไม่ใช่ว่าไปต่อยอดเพียงเพราะว่าเห็นคนอื่นทำแล้วได้ดี แบบนั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลดีค่ะ อาจจะส่งผลทำให้คุณต้องเสียทรัพย์ เสียผลประโยชน์และเสียเวลาในภายหลัง ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ อย่างไรก็ตามสมัยมองว่าการเงินการทองของคุณก็จะไม่ได้ถึงขั้นติดขัดอะไร ดาวหลายดวงมาอยู่ในเรือนกดุมภะนั่นหมายความว่าคุณจะหาเงินได้จากหลากหลายช่องทาง เพียงแต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะจ่ายออกไปหลายช่องทางเช่นกัน บางคนใช้จ่ายเงินไปกับการเข้าสังคม ใช้เงินไปกับแง่มุมต่างๆ แต่ถ้าคุณรู้ทันหรือจัดการการเงินของตัวเองได้ก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีพฤษภก็ยังสามารถหาเงินหาทองเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่มันขาด หรือส่วนที่คุณใช้จ่ายไปได้เช่นกันค่ะ ในระยะที่ดาวหลายดวงโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระและดาวพระเกตมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาในครั้งนี้นะคะคุณควรจะมีการวางเนื้อวางตัวที่เหมาะสมการที่คุณได้พบปะหรือเจอผู้คนรวมไปถึงการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะต้องใช้การวางเนื้อวางตัวให้ดีมีความน่ารักให้เป็นที่รักของคนรอบข้างโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะเพราะในช่วงนี้นะคะมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางครั้งชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากคนที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าคุณซึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีค่ะการพูดการแสดงความคิดความเห็นแม้ว่าจะเป็นต่อหน้าคนหรือในโลกโซเชียลก็ตามก็ควรที่จะแสดงความคิดความเห็นในทางสร้างสรรค์ใช้วาทศิลป์ใช้ศิลปะในการแสดงออกซึ่งสมัยมองว่าตัวคุณเป็นคนฉลาดนะคะคุณพอจะรู้ว่าอะไรเป็นจุดเด่นของคุณและอะไรเป็นข้อด้อยของคุณก็อยากจะเตือนให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นพยายามดึงจุดเด่นของตัวเองออกมาและพยายามกลบข้อด้อยของตัวเองให้ได้ค่ะ ในเรือนกระดุมพระนี้นะคะนอกจากจะหมายถึงรายรับรายได้แล้วก็ยังหมายถึงของมีค่าด้วยชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้รับข่าวดีทางด้านการเงินการทองแต่ก็มีเกณฑ์ได้ของมีค่าได้ของที่มีราคาเข้ามาครอบครองคุณอาจจะได้มาจากความเสน่หาหรือได้มาในแง่มุมของมรดกมีคนซื้อให้หรือเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นคนซื้อเองเป็นการให้รางวัลกับตัวเองก็เป็นไปได้ค่ะและไม่พอเท่านั้นกระดุมพระก็ยังหมายถึงรายจ่ายเช่นกันชาวลัคนาราศีพฤษภคะในแง่มุมของรายจ่ายอาจจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เข้ามาบั่นทอนรายจ่ายของคุณหลากหลายเรื่องราวค่ะอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเอง และก็อย่าชะล่าใจอย่าเพิ่งหลงระเริงว่าเงินที่คุณหาได้ในช่วงจังหวะนี้มันจะเป็นรายรับแบบถาวรตลอดไปสำหรับคุณไม่อยากจะให้คุณคิดอย่างนั้นนะคะเพราะดาวใหญ่ทั้งสองดวงอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าได้โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดของคุณดาวใหญ่จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะถ้าคุณได้เปลี่ยนเองคุณก็จะมีโอกาสเลือกเปลี่ยนไปในเส้นทางที่คุณเลือกเองตัดสินใจเองแต่ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภไม่เปลี่ยนไม่มีการปรับอะไรเลยคุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างบีบบังคับให้คุณเปลี่ยนก็เป็นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีเรื่องราวของการตัดสินใจครั้งใหญ่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ ดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็จริง แต่อีกส่วนหนึ่งของดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ เมื่อดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา นั่นหมายความว่าตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภคะ สมัยก็ไม่ได้หมายความว่าการเป็นหนี้นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้าหากคุณจะกู้หนี้ยืมสินอะไร จะทำสินเชื่ออะไร คุณก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบว่า สิ่งสิ่งนั้นมีความจำเป็นต่อคุณหรือไม่ หากคุณกู้มาเพื่อเอาเงินมาหมุนในธุรกิจกิจการ เพื่อต่อยอด เพื่อสร้างความรุ่งเรือง สร้างความมั่นคงให้กิจการหรือธุรกิจ อันนี้สมัยก็เห็นด้วยค่ะแต่ถ้ากู้มาเพื่อเอามาใช้ในแง่มุมต่างๆ ใช้จ่ายอเนกประสงค์ สมัยก็มองว่ามันไม่เหมาะไม่ควร ดังนั้นในระยะนี้คุณจะต้องพึงระมัดระวังการเป็นหนี้ หรือบางคนอาจจะต้องมารับผิดชอบหนี้ในส่วนที่คุณไม่ได้ก่อในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นหนี้ของคนในบ้าน คนในครอบครัวที่เขาสร้างไว้ แล้วเขาไม่มีกำลังจ่าย ตัวคุณต้องมารับผิดชอบแทน เรื่องราวลักษณะนี้ก็มีให้พบเห็นอยู่บ่อยครั้งนะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะต้องพิจารณาทุกสิ่งด้วยความรอบคอบ และอย่าใช้อารมณ์ในการพิจารณา ใช้เหตุ ใช้ผล ใช้ตรรกะความคิดในแง่มุมของผู้ใหญ่ ลองมองปัญหาที่เกิดขึ้น และก็พยายามปรึกษาคนรอบข้างให้ดีนะคะ เชื่อว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะสามารถจัดการกับเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวพฤษภชาวพฤษภท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง ที่โคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาในครั้งนี้ ส่งอิทธิพลทำให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดี มีความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ